สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ตอนนี้ก็รถไถนารถคาพี่น้องเอาขึ้นบ่ได้ โอ้ยน้องยอดเป็นคนกลอยู่ หัวมันนูน ทางนี่ไถผัดค่ำ ขุดลงเลิกๆได้จังได้ สิแล้วแล้วบ่แล้ว มันจมหางมันติด ขึ้นก็บ่ได้พี่น้อง เอ้ย ขุดลงเอกบ่ขึ้นได้ฮะ ขุดหม่องตีนมันนำพร้อม เอาขึ้นฝุ่นเลยขึ้นเทิงเลย มันถอดพานไทยบ่ได้เลย
สบายดีป่ะลุง
อืม
ป่ามาได้
อืมสบายดีปะลุงแม่
ป่า ป่า
เออ
มาได้
เออ
สบายค่ะ อยากไทยค่ะ อยากไทยหน้าค่ะ
มันไปประโยชน์พอ
อยากไทยหน้าค่ะ เนาะ
อืม ขุดหม่องตีนมันขึ้นน้ำแน่ จมลงขึ้นบ่ได้นะ เอาขึ้นจะเอาลงใหม่ อย่าเอาลงมาครับ น้ำลาย
โอ้น่ะ เอาทางหลังน่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ด สิตกน้ำนะ
เดี๋ยวนี้ออกนี่
มันถอยบ่ได้ได
นี่ ย้ำออก
เขาบ่เอาพานไทยออกซะก่อน
ห่วย สองคนละดึงดึงอยู่อยู่
อืม
อยู่อยู่
พานออกได้แล้วบ่จักออกได้แล้วใครอืมได้แล้ว
อยู่นี่นี่
ถอดซะก่อนถอดพานไทยออกแล้วหนหลังออกก่อน อยากลงมาแล้วครับ น้ำเลิกนี่ กึ่งออกไปนอกเลย
ว่าไปอีกวันก็จ้าจ้า
อืม หนหลังออกดู ได้จ้ะ
ย้ำออกเบิ้ง
ธรรมชาติหวยพี่น้อง หนหลังออกโลด คมไว้เด้อ อืม คมไว้น้ำ อืม โอ้ซะก่อน
ขี่หน้าไปขี่แล้วมันยากแต่ไม่ยากนะแล้วมาได้
อืม อย่ามองอย่ามอง ออกจกนะ จอดอยู่นี่สักก่อนหาเอาผ่านไถใส่ไถให้มันแล้วนี่ อือ เอาสายพานขึ้น
บอกว่าเขาบอกว่าเจ้าอย่ามาตรงนี้มาตรงนี้
งัวกับพ่องัวแหละ หันก้นมันลงอีกเด้อ หันหางปลามันน่ะลงมันปรับสุดเลยนะ จับแล้วนี่แม่จับอยู่กลางแล้วสิแม่ บ่ยับเข้ามาอีก จับอยู่วางครึ่งมันสิ มันบ่เข้าเนาะ เออจับลงสิ บ่ได้จ้ะฮะ
มาลง
มันบ่ลง โอ้ย มาจับกลางมันนี่ ยับเข้ามาอีกเออ หันท้ายมันลงอ่ะ หันลงอีก พอพอ ให้มันแล้วจะบอกเอานิ่มจะบอก หันแล้วแดดอ่อนยังไทยอีก
เหนื่อยเลย
อืม
เหนื่อยจนจับ
<laughs> น้องยอดไถนาพี่น้อง ข้าวโพดบ่จักเด้ เป่งบ่ได้คันเป่งเป็นแหงไถบ่ได้มันดินเหนียวพี่น้อง
ตั้งแต่นุ่มพูละ
ดินปั้น ปั้นหม้อ ดินเหนียวดากเหนียวเหนียว
ไว้ ไว้ละ นั่นละ
ย้ำออก
แค่ชัดออกละ
อืม โอ้ เหม็นน้ำ มันเข่าโพดบ่จัก หันปรับลงอีกมันเข่าโพดนะหากกูเบิ่งคักนะ เข่าโพดแล้ว อืม พอพอ ไถมา บ่เอาหายใหญ่เด้อ หวานบ่มีได้ มานี่ก็สิได้ลาคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่บ่มีน้ำกิน
รถค่าก็ขึ้นได้แหละ ขายได้แล้วบัดนี้ เอ่อขายได้แล้วก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านติดตาม คลิปน้องดำว่าน้องดำ เพิ่นบ่อยู่พี่น้อง อืม เพิ่นมาเผากล้าแล้วลงมาหาผัดบ่เห็น เพิ่นก็เลยไป ขอให้พี่น้องบ่สุขุสุขคนและป้าลุงทุกๆท่านขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคน สำเร็จในหน้าที่การงานสบายดี